สบายดี มาพบกับข้าพเจ้าช่างยอดเจาะลึกทีมเชลซี มื้อนี้ข้าพเจ้าสิมารายงานข่าวของทีมเชลซี ประจำวันที่ หก มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรามาเบิ่งกันว่ามีข่าวใดที่น่าสนใจกันแน่ ก็คือ เชลซีเป็นทีมที่ส่งนักเตะไปลิ้นยูโรประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลายที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง ก็คือจำนวน สิบห้า คน อันดับสองตกเป็นของแมนซิตี้และบาเยิร์นมิวนิกที่ตามมาติดๆจำนวน สิบสี่ คน และอันดับสี่เป็นยูเวนตุสจำนวน สิบสอง คน เราเบิ่งข่าวกันเลยอีกต่อมาก็คือ เชลซีหลังจากที่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้สำเร็จ หลังจากที่เอาชนะแมนซิตี้ในเวลา เก้าสิบ นาทีได้สำเร็จ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เชลซีก็ได้มีการตบรางวัลให้แก่โค้ชคนเก่งโทมัส ทูเคิล ก็คือเป็นการต่อสัญญาให้แก่โทมัส ทูเคิลเนาะจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะที่ว่าทูเคิลจะได้รับโอกาสพิสูจน์ฝีมืออีกครั้งไปอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า และต่อมาคนที่สองที่ได้ต่อสัญญาก็คือเป็นติอาโก ซิลวาเนาะกองหลังประจบประสบการณ์สูงเนาะของทีมที่ย้ายมาจาก พี เอส เอ ปารีสแซงต์แชร์แมงในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งเชลซีก็มองเห็นความสำคัญของเดียโก ซิลวาจึงเพิ่มสัญญาให้อีก หนึ่ง ปีจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง และมาเบิ่งอีกหนึ่งคนที่ว่าเป็นที่ช็อกกันเลยเนาะก็คือโอริเย่ ซิรูเนาะซึ่งทีมเชลซีเฮาก็ได้ทำการขยายสัญญาให้โอริเย่ ซิรูกองหน้าของฝรั่งเศส เพิ่มเป็นจำนวน หนึ่ง ปี ซึ่งจะเฮ็ดให้ซิรูลิ้นให้เชลซีไปเพิ่มอีก หนึ่ง ปีจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง เนาะแต่ในกรณีซิรูก็เป็นเพียงสัญญาใจเนาะซึ่งซิรูสามารถเลือกทีมได้เนาะถ้าหากว่ามีข้อเสนอที่น่าสนใจให้ซิรู ซึ่งซิรูสามารถฉีกสัญญานี้ไปได้เนาะต้องมาเบิ่งกันต่อว่าซิรูจะตัดสินใจอยู่กับเชลซีต่ออีกหนึ่งฤดูกาลหรือบ่หรือซิรูจะย้ายไปทีมใด ต้องมาติดตามกันต่อไป เฮามาเบิ่งอีกข่าวต่อมาเป็นข่าวเสริมทัพของสโมสรสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเนาะ ก็คือหลังจากได้แชมป์ยูฟ่าเสี่ยหมี โรมัน อับราโมวิชเนาะ ถือว่าได้มีการ ทุ่มเงินหรือว่ามอบเงินจำนวนก้อนโต ในการเสริมทัพให้แก่โค้ชคนเก่งโทมัส ทูเคิลเนาะ มีรายงานข่าวออกมาว่าเสี่ยหมีพร้อมทุ่มเงินจำนวน สองร้อย ล้านปอนด์เนาะให้ทูเคิล ได้ หานักเตะเพื่อมาเสริมแกร่งไล่ล่าแชมป์ในฤดูกาลถัดไปเนาะ ก็คือเฮามาเบิ่งห้านักเตะ ที่น่าสนใจและมีข่าวกับเชลซีไปเบิ่งกันว่ามีไผแน่เนาะ เฮามาเบิ่งคนที่หนึ่งกันเลยเป็นกองหน้าจากอินเตอร์มิลานของเกาโซอิตาลีเนาะก็คือโรเมลู ลูกากูเนาะ ถือว่าคนนี้ก็เคยเป็น อะคาเดมี่หรือว่าเป็นนักเตะของเชลซีมาก่อนเนาะ ซึ่งเชลซีเฮาก็ได้มีการ สนใจกองหน้า ห่างใหญ่คนนี้เนาะ ต้องเบิ่งกันว่าเชลซีจะได้หรือบ่ และผู้ที่สองที่มีข่าวก็คือเป็นกองหน้าอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ก็คือเออร์ลิง เบลฮาแลนด์เนาะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนาะ เป็นทีมยักษ์ใหญ่ของบุนเดสลีกาเยอรมันเนาะ ถือว่านักเตะคนนี้เป็นโค้ชดาวรุ่งเนาะที่มีฟอร์มการเล่นที่ว่า ดุดันและยิงประตูได้ หลายเนาะ เฮามาเบิ่งกันว่าจะสามารถ ดึงเข้ามาเสริมทัพได้หรือบ่ และคนที่สาม อาดามา ตาโอเร่ ของวูฟแฮมตันเนาะ เป็นนักเตะที่มีความไวและหุ่นถือว่ากำยำเนาะล่ำบึก เป็นนักเตะของวูฟที่ว่าสามารถเล่นโดดเด่นให้ทีมวูฟแฮมตันแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนาะ ถือว่านักเตะคนนี้ เป็น โทมัส ทูเคิลให้ความสนใจเพื่อจะมา เบียดญาติตำแหน่ง ทางวิงแบ็กขวากับริชเจมส์เนาะ เฮามาเบิ่งคนที่สี่ ที่มีข่าวก็คือดิแคนไรท์ของเวสต์แฮมเนาะ นักเตะดิแคนไรท์ของเวสต์แฮมเชลซีก็ให้ความสนใจมา ถือว่าหลาย หลายครั้งแล้วเนาะมาเบิ่งว่าจะสามารถเอาได้หรือบ่ซึ่งนักเตะคนนี้เนาะเวสต์แฮมก็ตั้งค่าโตสูง มหาศาล ถึงขั้นแปดสิบล้านปอนด์กันเลยเนาะมาเบิ่งว่าเชลซีจะ เฮ็ดได้หรือบ่กับตำแหน่ง กลางรับเนาะถือว่าอาจจะมาช่วยกองเต้ได้เนาะสำหรับดิคแคนไรท์เนาะ และมาเบิ่ง คนสุดท้ายของเราก็คือเป็นราฟาเอล วารานเนาะเป็นกองหลังพันแกร่งเนาะของทีมยักษ์ใหญ่ลาลิกาสเปนก็คือเรอัลมาดริดเนาะซึ่งเชลซีเฮาเป็นที่หมายตาและต้องการ นักเตะคนนี้เนาะเพื่อจะมา เสริมแกร่งในแดนหลังเฮาถึงว่า ฤดูกาลนี้เชลซีจะทำผลงานได้ดีแล้วแต่ทูเคิลก็ยังบ่หยุดที่จะพัฒนาเนาะ พร้อมที่จะผลักดันเชลซีให้ไปข้างหน้าตลอดเนาะเพื่อ ลุ้นในหลายแชมป์ในฤดูกาลต่อไปเนาะ มื้อนี้ข้าพเจ้าก็จะขอรายงานข่าวเพียงเท่านี้ แล้วพบกันคลิปต่อไป สบายดี